าข่าดทักทาสบายดีพี่น้องเมืเอบบ่อนกระรอกพัดเย็นบีบีข่าวทาบรรยกากาศพี่น้องเอ้ยมาเลยเอาก่าวมาเล่นอยู่เทียงหน้ามอลำเพิน่นเมียเพิ่นหาหน่อใหม่มาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งวิธีวิธีการเพิ่นเสียดหน่อใหม่เอาไว้กินโดพนพี่น้อ,เนอ,องเอ้ยเฮ็ดเนีได้ยังเสีไว้กินโดนได้เอามาเบิ่งน้ำแข็งวิธีการเพ,พ,พ,พิ่น<ม> หักซาไว้กินโดนโเ,เป็นปีชองปีก็ได้อันนี้แม่นน้อไม้เอามาใหม่หมๆเลยได้น้อไหม่ย,ยังก็ซื้อเหมือนน้ำใหม่น้นอไม้ไผ่อันนี้แม่นนอ้อไม้ไผ่อยู่น้ำลำหวยลำซ่พี่น้องเอเ้ยมีแต่นอนใหญ่ๆเก็บมาแล้วเพราะท่านได้ปอกมาเบิง่งตัวนี้แม่นปอกแล้วเรียบร้อยอท่งนี้กระปอกเรียบร้อย ออกแล้วก็มามาล้างมาผ่าล้างมันสะอาดเลยเอาไปตไม้มนี่กูเห็ดต้องล้างให้มันสะอาดเป็นบ่ผ่าล้งาลงให้มันสะอาดแล้วจากนั้นต้องเอาไปไปต้มทีน้อ้ยนี่ผ่าผ่าเครื่งคั่นตัวใดหน่อยก่ะโบผ้าชำได้หนินตัวใดใหญ่ก่ะผ้าเครื่ง ผ่าลายซีเสียงตก้หเเกียลหลังจากนั้นเขาก็ต้องเอาไปต้มหมอเพอ่นกาเกียมไว้หมอเรือแล้วไปลงหมอไปต้มเหมมันสุกจากนั้นนามาใส่ทุงยางบ่มาใส่ทุงยางหอยไว้กินดนมเื่อถยมือถือได้มือถือเอาอยัางจันจับ แนวขีดเอาเอะไรขีดเอาขีดออกมาจากไหนเอาใส่ถุงมันหอนนี่คันถึงมือเป็นยังไงถมืออะไรมันเน่าโอ้ตอนนี้นอนโตดมันเนาะโอ้นอนนั่งดินต้มกินกับกบหน่อยบนกบหน่อยเอาใส่ถงยางข้อมันหอนตอนนี้ ทีมงานเพิ่นกำลังผ่าข้าเกียมเสียไปต้มซะก่อนต้มชุกแล้วเขาจังเห็ดน้อไม้ทงเปียวจะค้นทำไมหลายกันดอกกเดียะมาจะค้นเปียวสี่คนป้าเเพิ่นปไปสีค่คนพุพน่นพุ่นนั่นโมหัวหน้าทีมงานเนี่ยพุ่นเนี่ยโมหาทีมงานเพื่นไป น้ำใหม่ี่ชุดยอดเลยวิชาการพาหเห็ดน้ำใหม่บด้เห็ดบดน้ำใหม่จบเห็ดเห็ดแล้วบดน้ำใหม่จบอ๋อแป๊วเที่ยนในที่ว่าชิมาเห็ดน้ำใหม่ทงก่อนเนาะวิธีเห็ดไหมกินโดนพี่น้องเอ้ย กาบมันฉะทีบเลยนะผมเพื่อนเอาไว้งัวกินพี่แมนบัสกาบมันแห่เอาไว้หิ่งหัวกินนี่อันนี้พวเพิ่นมอลำนอนบัดไปคือชิเมื่อยไปเอาอัอนน้ำไมมบอแก้น้ำไมมแล้วเมื่อยแห้งก็จะนอนบัดเลยตัวนี้ก็คาเกียม์หลังแล้วเอาไปตก ลงไปเบิ่งเพิ่นต้มก you know? ่อนโอ้ต้มใส่หมอนหม้อเพือข้างในได้ไหนเนาะใส่ไข่เพิ่งดูต้มเฝอดละโอ้ต้มใส่หม้อเพือข้างในพี่น้องเลยให้มันเฝอซะก่อนขันมีหมอนนะเนาะหมอยังหมอบังจรองใหญ่ๆนะเนาะนีหม้อโลหมอบังจรองใหญ่มาต้มมันจะต้มหลาย ต้มเธอละลายน,นี่ต้มบดได้ลา,ลายนี่เอามานในช่วงใช่สิเป็นชิปหมอเจ๊กสิต้มแล้วจก๊กบ่อเนาะบม้ลายดอกหม้ลายป่ะอำมันซีหาหม้อไปใช่เพื้นเพื้นก็สบายไปฮักเอางาเอางามี งาหมักขนุนพี่น้องเลยทีมันตายแล้วข้าเดียวกแลก็หักเอามาเฮ็ดเฮ็ดฟื้นดังดังไฟเชมอต้มอดล้านเช้าบนกระดุขยันกนาเฮ็ดยังไดงเบลเฮ็ดยังหาพื้นบอเป็นยังนยอหาพื้นคือหาไปพี่พี่พี่กองไฟอยู่พี่ใไฟอสิเออลานหน่อยเพิ่นก็ได้พี่น้องเ้ย ส้มแล้วก็ใสถุงคักเกียวม่แล้ว่าถุงถุงยางแล้แล้วแต่แต่มันผดแตมันม่ซกงออทอ่อนสอดพี่น้องเอยน้อาใม่บ้านนะเอาอเแลววนุงยางกินไว้โดนบ่ปีช่องปีก็กินได้บ่บ่ปีนึงบ่เปื่อยบ่หดบบ่เปื่อย เน้นน้ำมันเคียนเผาแปปี Hello, ้ายนี่โอ้น้ำไนใหม่บานเท่าพี่น้องเลยเมนูน้ำมันในเฮดได้หลายอย่างเฮดน้ำมัถทงเอาไ้แกงกินยำแหลกก็ได้เลยก็หรือว่าเราจะมายำเ็ดเ็ดน้ำมนสมเ็ดน้ำมนสมแบเวียเเ็ดนะเฮดช่วยอะไอะไร หรือว่ามันยา้มันยาใเ่เอาเาเห็ดแล้วมันาเขาได้หมเผาเผาแล้วูกตีกูกอยากไเลยครัเอาถึงมาไห้ลูกกสีนหรือว่าเห็ดน้ใหมเผาเนาะเผาเอานใหม่เนี่ที่เป็นนอนเนี่ยเนี่ยเผาทั้งเปลือกมันเผาแล้วค่เอามาเคียน เคียนเป็นเศษนหน่อยๆเอาไว้สุกสุกกินนี่คือตัวในกระบอกอ่บบกะสุกหรือว่าเมนูหนึ่งอยากเคียนเคียนไว้แล้วกะ็เห็ดเห็ดห่อดสมก็ได้เลย่อดสมน้องใหม่คักอยู่ได้พี่น้องเลยเอออันนี้เจ้าหนึ่งคนละเจ้าพี่น้องเลยเพิ่นเห็ดเอาผู้นี้คือเห็ดผู้เดียว,ดดยวโอ้ยผัวไปใช้แล้วบบมาเห็ดชอย วันนี้ปะาเลยแแอแต่ต้นนีนเช้ไว้ยังไวไเผาบ่เนี่ยเ,เออไ้ผักพี่น่องโอ้ยหน่อมันงามอาไรี่ดาวนสอดขนาดเลยไปเผาแล้วก็เคียนเอ็ดน้าไม้เคียนเต๋อมากินบ่ละบาานีาอ้มอวมากินขนับน้าไม้เต๋วมันหิว

โอเคบาทนี้โอ้ต้มแล้วเรียบร้อยเ,เ,เอามือไบ้กับผู้ใดพี่น้อยอีกอย่างหนึง่งมันก็ะหอนแล้วก็บายและะ้วก็บสามห้าบายนี่มันชินเอาก็เลยต้องได้ใส่เอาเล็กขีดหรือว,ว่าใส่ถุงมือคันใส่ถุงมือได้ป่อพันเอาถุงมือใส่ก็ได้เดี๋ยวน้อย เออหน้ามันเรืองกับเติมเนาะจืดเรวบอกห้อกินเลยบกขมบ่ยังขมอยู่เนาะโมทันจืดไปไหนน้ามันเรืองกับเติมเลยน้าในขมขักเลยเนาะ ไอฮอตตักเอาแล้วห้องเขิไปใส่ใทงไว้ใส่ทุงยางไว้เพื่อกินโดนมาเลยเด้อเอานงยิหยบยิมยบมายอหมอทกเจ้าในไปสีหมอดเลยเนี่ยฮะคือมาเลยพี่น้องเอ้ยฝนตงหยบยหยบเลย มอในบวกเพิ่มเลแล้ไปมันชสีมอเท่าต้องเจไดเอาเกาของ,ของตารางนะตารางเตียงบางคัาตางพี่ชูดเบิ่งก่อนอ่ามันเป็นรสชาตสอะไรผมบอเลยยังยไงโอ้ยยังหอนเลโอ้ยหนน้อ,นอไอ้แม่ตัววดิหอนม ลองบงังครณพี่นอ้องเอ้ยต้มแล้วว่ามันจืดหรือบ่กผมหน่อยนึงพอดีผมหน่อยนงึงกินกับกินกับแก้วเนี่ยขาดเลยแก้วประแดกก๋วยไร่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นจะบอต้มให้มันจืดต้มให้มันซุกซ้กหนึ่งแหละ เอาเอาใส่ถุงไวเไ้เพื่อไปเพื่อกินโดนอยากแกงก็ได้อยากต้มก็ได้พี่น้องเลยเอามาเบิ่งวิธีการใส่ถุง,งอักเสียงจย่ากบกวนพี่น้องเลยขอไพน่น้ำเพราะว่าอยู่เตียงไห้เตียงหน้าเพิ่นมีห้องสีเพิ่นซีเขา่าก็เลยมีเสียงรบกวน โอ้ต้องใส่ใส่ถุงมือคันสัมผัสมือไปสัมผัสเนี่ยมันจะเปื่อยอยากเากน่าเพราะว่าเพันทดลองมาแล้วพี่น้องก็เลยต้องใส่แบบนี้ใส่ถุงมือว่าแม่นว่าม่นเ,เม่ตำเนี่ยสิคลอดลูกพี่น้องเลยแม่ตำเนี่ยสิจบ กินกับเจียวครัเพอดีคมบำลำเลยบริดติดน้ำนักพ่อหรือกอาเลยพ่อกัะตว,วงเอาเนาะเต็มทงแล้วพ่อเพราะว่าเขาบรีดขายพี่น่อยให้กินเอาจะบรีดสร้างน้ำนักเพชรเอาไ้กินย้ำแรงเนยน้ำใหมพ่พวกเกิดเท่ากับกินสบาย อยากตอนได้ก็ได้อันนี้เป็นวิถีชีวิตของบา,บางทบาทนะเฮาพี่น้องเลยวิถีเก็บรักษาน้ำใหม้ไว้กินโดนน้ำให้นในสามาถเฮ็ดหลายเมนูได้เอาเห็ดน้ำใหม้ถุงหรือว่าเฮ็ดน้ำใหม้สมแตะกระเพาาน้ำใหม้เผาก็ได้ เศ่มันเป็นเศษนหน่อยใส่ไว้ใส่ทุกอย่างไว้กินโดนเรียกว,ว่าเียดเมนูห่อสมก็ได้หอ่อเสร็จไปต้องก๋วยอยคือคือห่อสมมมูป่าเนี่ยพี่น้องเลยก็ได้แกะมนันนี่แนนติกเลยเออ มาแล้วากรจิไปหอยไว้พี่น้อยหลับสาบเลยคดลองบางเลยบ่ล่องบางดูอันสมมติว่าทุงหนึ่งนี่นะเอามือสัมผัดล,ลวดลวด เลี้วทดลองแล้วบ่เนเอาบ่อยากให้ทดลองมันคุ้งนึงนี่นะเอาเมื่อัมผัสเลยว่ามันจะเน่าหรือบ่เน่าแน่นอนเป็นบ่เออโอ้มันใจ๋ลอยไปเส้นบ่ ก็สิูแทีาบายก็ได้เอาเย็นได้แต่เอกามเันเย็นแล้วมาใส่ถุงเนียวไม่ได้รอกเสากันเย็นแล้วยังนี่เย็นแล้วได้หน่เออคนบายนลเ้นี่ต้องไนต้มไองไหนต้มไม้แล้วเนาะคันบายแล้วนี่โอ้ยไปลงบายเลยพี่น้อยต้องไนต้มไม้คันบต้มไม้เีเขาถุงนี มันเนา่าอืมเอาบ่อยากเชื่อปะไหนเอาเอาบ่อยากเชื่อพี่น้องแต่ว่าเพื่อนว่าเพื่อนทดลองมาแล้วเพื่อนทดลองมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เอาไปนอกมูด้วยจ้ะโอ๊ยไปตั้งหกักหลังจ้ะที่้ามูเนา่า

ประมาณได้บอโลนึงทงละโลได้ป่ะโอ้น้ำนักประมาณทงละโลพี่น้อยเขตบ้านนอกบ้านหน้าเฮ้าเนี่ยไปเนื้ใดนี่ก็ต้องมีน้ำมหม่ทงข้าเนื้นใดบะมีเนี่ยก็อาจจะเซื่อยได้พี่น้อย ตรงนี้แก้วเขตบ้นบาทเท่าน,นี่เข็ดนน้ำหม่ทงโอ้ตัวน,นันเพ่นเผาเลยอันนั้นแม่นเห็ดนน้ำหม่เผาอีกหลายเมนูเผาซะาก่อนเผาต้องเปลือกมันเผาแล้วก็มาเขียนเอามาเขียนเห็ดเป็นเส้นแน่นอนแน่นอนหน่อยๆๆๆๆๆก็เอาไว้เก็บพักช้าไว้ยิน้ดน หรือว่ามาเห็ดเมนูซุปนใหม่ก็ได้เก็ดแต่หลายอย่างนาใหม่หนอห้าวแขนพี่น้องเลยคนึงเน่นนกินนอหน่งกะโเบดแอ,อ้วมันนี้ก็ถือว่าภาพที่พระน้องมาเบิง พี่ที่พระเนตน้อยทงการมีเสียงรบกวนแน่พี่น้องเยโบอยากแต่ยิ่งชัดเจนกรขคอไพน้ำเนาะเอาสำหรับคลิปนี้กระผักสำด้ัพีนน้องเ้อคลิปหน้ายังเจอกันอีกพี่น้องเลย